เอานะ สวัสดีครับ นี่ก็คืออีกเคสหนึ่ง ที่เพิ่งดึงหน้าไปไม่ถึง 24 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง เดี๋ยวอันนี้คือก่อนทำนะครับ อันนี้คือวันที่ 27 กันยาเพิ่งดึงหน้าไปเลย ก่อนทำคือพี่เขามีปัญหาหางตาตกร่องแก้มร่องน้ำหมากนะครับ แล้วก็คอนิดนึงก็เลยมาทำดึงหน้า face-lock เพิ่งเสร็จไม่ถึง 24 ชั่วโมง เสร็จเมื่อวานนะครับ
เดี๋ยวพี่เขาบอกว่าพี่เขาจะไปออกกำลังกายต่อด้วยเพิ่งจะดึงหน้ามาเอง
อ๋อพี่เขาจะออกกำลังกายต่อด้วย
วันนี้ก็คือพี่เขามาล้างแผลก็ไปคุยกับพี่เขากันนะครับ ก็ใครได้ยินก็ ฝากคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับว่าได้ยินเสียงหรือเปล่าเสียงมันชัดหรือเปล่านะครับ
ใช่ครับผมจะได้ปรับแก้ทันนะครับ นะเรามาดูกันเลยดีกว่า แวบ โอ้โหสวยเหลือเกิน คุณพี่ ดึงหน้าไปไม่ถึงกี่ชั่วโมงฮะ
ไม่ถึง24 ชั่วโมง
ไม่ถึง24 ชั่วโมงดึงหน้าไปเมื่อวานนี้เหรอครับ
ค่ะ
แล้วแบบเป็นยังไงบ้าง
ความรู้สึกตอนนี้เจ็บไหม
แบบ
ปวดไหม
ตอนนี้ไม่เจ็บไม่ปวด
ไม่เจ็บไม่ปวดเลย
ค่ะ
แล้วแบบมันใช้ชีวิตได้ปกติจริงๆหรือเปล่า
ได้ปกติจริงๆค่ะ เดินเมื่อตอนนั้นก็ไปเดินไอคอน
อ๋อตอนกลางวันไปเดินไอคอนสยามเลยเหรอครับ
ค่ะ ค่ะ
โอ้
ไปเดินมา
โหนี่ก็เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ผมเห็นอะ แบบ หางตาที่ตกเนี่ยเพิ่มขึ้นมาแบบ
ตาดูชี้สวยขึ้น
ตาดูสวยขึ้น แล้วร่องแก้มกับร่องน้ำหมากนี่หายไปเลย โอ้แต่พี่เขาก็ยังไม่แน่ใจว่ามันเปลี่ยนไปเยอะแค่ไหน แบบพี่เห็นหน้าตัวเองแล้วพี่แบบ เป็นยังไงฮะ
อ๋อก็ มีความสุขมันเหมือนมันเปลี่ยนเหมือน
มันเปลี่ยนไปแบบ
เปลี่ยนไป
จุดที่กังวลพี่อะเปลี่ยนไหม
ค่ะเปลี่ยนค่ะ
จุดตรงไหนบ้างที่กังวลฮะ
ที่ตาแล้วก็ร่องน้ำหมากอะไร
ตาร่องน้ำหมาก
ตรงคอนี่ก็
ตรงคอด้วย
คอก็ได้มา
คุณพี่ทำไปกี่ส่วนครับ
ก็สองล็อก
สองล็อกสองช่วง
สองช่วงค่ะ
สองช่วงช่วงบนกับช่วงล่างนะครับ
ค่ะช่วงบนกับช่วงล่าง
มีคนชมแล้วพี่ผมเพิ่งเริ่มเองชมสวยค่ะสวยมากเลย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฝากคอมเมนต์หน่อยนะครับดูรูป ก่อนทำนี่เป็นรูปก่อนทำ ปัญหาก็คือ ตาโตมีร่องแก้มร่องน้ำหมากนะครับอันนี้จะเป็นหลังทำฝากคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าเปลี่ยนไปไหม สวยหรือเปล่าคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ
ผมก็ดูผมว่าเปลี่ยนนะเปลี่ยนเยอะเลยนะแบบทำสองช่วงแล้วแบบ หางตานี่ตกนี่ชี้ขึ้นมาแบบ ไม่ตกแล้วอะแล้วแบบร่องแก้มร่องน้ำหมากนี่ตึงขึ้น ตึงขึ้นเยอะเลย อ่าโอ้มีคนชมอีกแล้วครับว่าสวยมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะแล้วถ้าสวยมากก็มาธีรพรคลินิกนะคะ
โอ้โหมาธีรพร
เออเชิญชวนเลยเราสวยแล้วคือตอนแรก
<laughs> เราสวยแล้วเราก็อยากให้
พี่
คนที่ ชมสวยตาม
เผื่อแผ่
อืม
เพื่อเผความสวย
ความสวยๆเนาะ ครับ เป็นยังไงตอนแรกพี่บอกว่าก็กังวลก่อนผ่าตัด
กังวลมากกังวลมาก
ยังไงครับ
กังวลว่าจะยังไงอะไรเงี้ยจะดีอะไรเงี้ยแต่ พอมาถึงแล้วไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวล ก็คือการผ่าตัดนี่ ง่ายมากง่ายมากแบบ เราไม่ต้องกังวลอะไรอ่ะก็คือ มาทำเถอะค่ะ
คือแบบ
เพราะว่า
บรรยากาศคือเล่าประสบการณ์ให้ฟังหน่อยครับผมก็ไม่เคยเข้าห้องผ่าตัดเหมือนกันอะแบบเข้าไปห้องผ่าตัดแล้วเป็นยังไง
อืม น้องน้องน้องดีมากคุยกับเราเราจนเราไม่กลัวไม่อะไร น้องเขาจะมาอยู่กับเราตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อน้องที่ดูแลพี่
น้องที่ดูแลน่ะเขาจะดูแลจนกว่า คุณหมอจะมาอะไรเงี้ย
อ๋อคือ
คือทำให้เราไม่ว้าเหวมันแบบคือ
ตอนระหว่างรอเนาะก็คือจะมีน้องๆคอยอยู่ด้วย
ค่ะ ไม่ต้องมา ค่ะ น้องๆอยู่ด้วยเขาก็จะคุยดีอะไรพูดจาดีมาเถอะค่ะ
อืม
อืมก็แบบคือพี่มาจากต่างจังหวัดใช่ไหมฮะ
ค่ะพี่มาจากต่างจังหวัดค่ะ
พี่ก็เลยกลัวว่าแบบมันจะเป็นยังไงอะไรยังไงใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ
ปกติพี่ ไม่ค่อยเข้ากรุงเทพเลยใช่ไหมฮะ
ก็
หรือว่าเข้าบ้าง
ก็เข้าบ้าง
เข้าบ้างแต่แบบอันนี้คือการผ่าตัดครั้งแรกใช่ไหมฮะ หรือว่าแบบ
ไม่พี่ผ่าตัดมาเยอะแล้วค่ะ
อ๋อแต่ก็ยังกลัวอยู่
แต่ก็ยังกลัวมีพี่ผ่าตัดกระดูกหมอนรองกระดูกทับเส้นหรืออะไรพี่ ก็นั่นมาผ่ามาเยอะ
อืม แต่แต่แต่
แต่ก็มี
แต่ผ่าตัด face-lock ครั้งเนี้ยมันดี
มันดีมากค่ะมัน
ไหม มันเจ็บไหม มีคนถามว่าตอนเนี้ยพี่รู้สึกเจ็บแผลไหม
อ๋อตอนนี้ไม่รู้สึกเจ็บแล้วค่ะเมื่อ แบบ แบบตอนนี้ มันไม่รู้สึกเจ็บอ่ะ
อืม
เฉยๆเลยใช้ชีวิตได้ปกติเลยนะครับ
มัน ใช่ใช้ชีวิตได้ปกติพี่ไปเดินไปอะไรเนี่ยเดี๋ยวพี่ก็สักพักนี้พี่ก็จะออกไปเดินออกกำลังกายอะไรเงี้ย
ไหน ไหนพี่
แล้วพี่จะ
คือคุณหมอบอกว่าอะไรครับบอกว่าการออกกำลังกายจะ ช่วยให้ แผลยังไงครับคุณหมอได้บอกหรือเปล่าครับ
ก็คุณหมอก็คือเราเป็นคน เดินอยู่แล้วอะ
อ๋
อ๋อ
ชอบ
ใช่ครับ
อ
ออกกำลังกายอยู่แล้ว
อืมครับ
อ๋อ
แล้วถ้าเราไม่ออกกำลังกายแล้วเราจะ พักผ่อนไม่มัน
รู้สึก
ไม่ดีอะ รู้สึกว่า
รู้สึกจะแบบนอนไม่หลับ
อ่า
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเราเดิน
โอ้ย มีคนชมเปลี่ยนค่ะดูดีกว่าในรูปมากๆ <laughs>
อืม งั้นฝากคอมเมนต์บอกมาหน่อยว่าเนี่ยอย่างเนี้ยเนี่ยรูปในรูปเนี้ยอายุ
อายุเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่อ่า
เท่าไหร่ แล้ว พอหลังทำเนี่ย เหลืออายุเท่าไหร่ อันนี้ก่อนทำนะครับ
แต่ อ่า
คุณพี่คนนี้ในรูปนี้อายุเท่าไหร่ แล้วคนนี้อายุเท่าไหร่
อืม มีคนชมเรื่อยๆเลยฮะสวยสวยสวยมากค่ะสวยมากค่ะสวยแล้วเปลี่ยนเลย
อ่า
เปลี่ยนไปเลยดูดีขึ้นเยอะเลยขอดูแผลได้ไหม
อ่า
ได้ค่ะ
แผล face-lock 2ช่วงนะครับ
อันนี้คือเพิ่งทำ
เพิ่งใหม่ๆนะคะยังไม่ได้ตัดไหม
อ๋อไหม
ไหมยังอยู่นะคะเนี่ย
ยัง เดี๋ยวเปิดต้องเปิดจอนิดนึงครับให้ดูแวบหนึ่ง นี่คือแผล2ช่วงนะครับแผลจะอยู่บริเวณไหล่ผมถึงหน้าหูนะครับ
อันนี้เพิ่ง
เพิ่ง
24 ชั่วโมงนะ
ไม่ถึง24 ใช่ไหม
ไม่ถึง 24 ชั่วโมง
อย่างวันนี้พอหลังจากดึงหน้าเสร็จวันนี้มารับบริการอะไรที่ธีรพรบ้างครับ
มาล้างแผลแล้วก็อบแผลแล้วก็สระผมเขาก็สระผมให้ฟรีทุกอย่าง
ล้างแผล อ่า
เราโดยที่เราไม่ต้อง
อืม
จ่ายเพิ่ม
ก็คือเสียเงินไปในรอบเดียวแล้ว
รอบเดียวแล้วแล้วก็จบเลยค่ะ
จบเลย อืมครับผม
โอ้มีคนทาย ก่อนทำ60พี่ไม่โกรธใช่ไหม
ไม่โกรธ
ก่อนทำ60 69
อืม
หลังทำนี่พี่ <laughs> พี่ หลังทำพี่นี่พี่คิดว่าเท่าไหร่ เขาเดาอะ
โอ้พี่ ให้เดามาว่าหลังทำเท่าไหร่พี่แต่อายุจริงให้พี่บอกไหม
เออ เดี๋ยวบอกทีหลังอะคือหลังทำเขาเดามา40อายุ40
เหรอโอ้โห
40 เป๊ะ 38อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
38เลย
30กว่า
ขนาดนั้นเชียวโอ้ยตาย
30 กว่านะครับ
นะความสุขเรามันก็อยู่ที่ตรงนี้เนาะคนชม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราดูหน้าตัวเองอันเนี้ยอย่างวันเนี้ยพี่ตื่นหน้า
เราดูหน้าตัวเองเราก็ มี
ตื่นมาส่องกระจกเป็นไงบ้างฮะ
มันก็มีความสุขนะว่าเอ้ย หน้าเก่าเราเป็น หน้าเก่าเราโอ้โห แล้วหน้าใหม่เรามันเปลี่ยนแปลง
อืม
แบบ
ที่แบบพี่ก็หาคลินิกมาเยอะนะ
อ่าครับ
หาจนน้องเขามาแล้วพี่ก็แบบว่าก่อนที่จะทำดึงไอ้ล็อกอะไรเงี้ยเราต้องศึกษาเนาะ
ครับ ศึกษา อืม
แล้วพอมาเจอเห็นน้องเขาทำไป
อืม
พี่ รีบจองเลย
คือมีคนใกล้ตัวเราคนรู้จักเรา
ค่ะ
มาทำก่อน
มาทำก่อน
หา
แล้วเขาดูดี
อืม
จากเราเคยเห็นเขาหน้าแบบ
อีกอย่างหนึ่ง
อีกอย่างหนึ่งแล้วพอก็ทำปุ๊บเนี่ยพี่เลยบอกว่าน้อง จองเลย
จองเลยคือที่ศึกษามาเราแบบมั่นใจแล้วมีคนใกล้ตัวทำ
มัน ใช่แล้วพอดีเดือนนี้ก็เดือนเกิดเรา
อ๋อเป็นของขวัญให้
อ๋อ
เป็นของขวัญให้ตัวเอง
ตัวเอง
โอ้ยแบบลูกค้าส่วนใหญ่ก็มาทำที่นี่เพราะแบบให้ของขวัญกับตัวเองเป็นวันเกิดอะไรอย่างนี้เป็น
อืม
ค่ะ
เนื่องจากแบบ
ค่ะ
ฉลองครบรอบวันเกิดอยากสวยขึ้น
ค่ะ
อืม
อืมแล้วสวยขึ้นตามจริงไหมฮะ
ตามจริงค่ะ
ตามจริง
ตามจริงเลยสวยเนี่ยคนชมสวยกว่าเดิมเยอะเลยค่ะก่อนทำอายุ53หลังทำอายุ50หลังทำอายุ45ก่อนทำอายุ58หลังทำ45
อืม อืม
ทำแล้วสวย
อ๋อนี่ถือว่าเป็น คำชมเหมือนเป็นของขวัญวันเกิดได้เหมือนกันเลยครับเนี่ย
ของขวัญวันเกิด
ฝากคอมเมนต์ฝากชมหรือฝากอวยพรวันเกิดให้คุณพี่เขาหน่อยนะครับเอาวันเกิดวันที่เท่าไหร่พี่
วันที่7ค่ะ 7
อ๋อวันที่ 7
อ๋อ
กันยา
ผ่านมาแล้ว
ผ่านมาแล้ว
ผ่านมาแล้วค่ะ
อืม
ก็เป็นเดือนเกิด
เป็นเดือนเกิดเลยให้ของขวัญกับตัวเอง
เดือนเกิด
แล้วคือพี่ศึกษามาแบบนานมากๆ
นานมากแล้วค่ะ
จนมาเห็นเพื่อนหรือพี่เพื่อน
จนมาเห็นน้องรุ่นน้องเพื่อนรุ่นน้อง
น้อง เพื่อนเพื่อนรุ่นน้อง
ครับ
เขา
รุ่นน้อง
เขาดูดีมากพี่ก็เลยจองเลย
อืม
อ๋อคือแบบ
ก็ เพื่อนเพื่อนบอกว่าอะไรครับ เพื่อนรุ่นน้องบอกว่าอะไรครับ
เพื่อนรุ่นน้องเขาจะมาทำ
อืม อืมครับ
พี่ก็บอกไปทำแล้วก็พอเห็นหน้าเขาพี่ก็บอกโอเค
อ๋อ
พี่จะไปทำด้วย
เรารอดูผลลัพธ์
ค่ะ
พอดูเห็นผลลัพธ์ของเพื่อนปุ๊บ
ยัง เห็นวันแรกอะที่เขาทำวันแรก
อืม ครับ
พี่ก็ปิ๊งแล้วก็ ตกลงที่นี่แหละพี่จะมาทำแน่นอน
ที่นี่แน่นอน ธีรพรคลินิกแน่นอน
วันแรก
ครับ
ยังไม่ถึง1 ชั่วโมงที่เขา ไอ้
ส่งรูปเหรอครับ
ที่นี่ ไลน์คุยกันนะคะ
อ๋อครับผม
ไลน์คุยกัน
ครับ
แล้วก็เลยแล้วพี่ก็ ปิ๊งเลยอยากทำเลยเงี้ยพี่ก็
อื
อืม
ม
เลยมั่นใจพี่ก็เลยมาทำเลย
อืมครับผม
โอ้มีคนขอทราบอายุจริงอย่าเพิ่งบอกดีกว่าเรามาเล่นสนุกอะไรนิดหนึ่ง ว่า
<laughs>
ก่อนทำอายุเท่าไหร่และหลังทำพี่เขาอายุเท่าไหร่แล้วแบบเดี๋ยวพี่เขาบอกอายุจริงๆแล้วเดี๋ยว มีรางวัลให้มีแบบ ทายกระซิบบอกว่าจะมีรางวัลให้นะครับว่า ใครทายถูกก็ ใครทายถูกก็จะมีรางวัลให้นะครับลองทายกันมาดูนะครับว่า อายุพี่เขาเท่าไหร่นะครับ อ่า
อายุจริงๆนะครับ
อายุจริงๆเพราะ
อืม
คอมเมนต์กันมานะครับว่าอายุจริงๆพี่เขาเท่าไหร่มี
อายุนี่อายุจริงๆเท่าไหร่ แล้วก็
ทำเสร็จแล้ว
อายุใน
อ่า
ใบหน้าเท่าไหร่
อ่า มีคน ชมอีกแล้วฮะสวยกว่าเดิมเยอะเลยทำแล้วสวย สวยสวยค่ะ อะไรเนี่ย นั่งดูพี่ไลฟ์สดใช่ตัวจริงหรือเปล่าจากรูป
ตัวจริงค่ะ
<laughs>
ตัวจริงค่ะ
เออจริง
เปลี่ยนไปมากเลย
ตัวจริงค่ะ ตัวจริงค่ะตัวจริงค่ะ
โอ้มีคนทายมาเรื่อยๆเลยอายุ50อายุ58อันนี้คือ ตัวจริงพี่เขา58หรือ50ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
เดี๋ยวค่อย
เดี๋ยวค่อย
ให้พี่เขาเฉลย
ใช่เพราะพี่
ใครทายถูกก็
เดี๋ยว
จะมี
จะมี รางวัลให้เดี๋ยวแอดมินทักไปนะครับ อายุเท่าไหร่เดี๋ยวเฉลยครับว่าตอนหลังอายุพี่เขาเท่าไหร่นะครับ มีเล่นกันสนุกนิดนึง ทำเสร็จอายุ40มีคนทาย55/42ก่อนทำ
อืม
มีเฉียดเฉียดไหมเฉียดเฉียดไหม
เฉียด
ยังไม่เฉียดอีก
ยังไม่เฉียด
ยังไม่เฉียดอีก53ก็ยังไม่เฉียด เดี๋ยวเฉลยทีหลังครับว่าพี่เขาอายุเท่าไหร่ แล้วหลังทำพี่เขาอายุเท่าไหร่นี่คือเคส face lock ไม่ถึง24ชั่วโมงนะครับ นี่นะครับคือตอนแรกพี่เขามีปัญหาหางตาตก ร่องแก้มร่องน้ำหมากแล้วก็คอนิดนึงเดี๋ยวโฟกัสก่อน คอนิดนึง ผมเห็นว่าพี่แพ้แบบพี่ request คุณหมอว่าอยากได้คอด้วยเหรอครับ
ค่ะ
คือ
พี่ request กับคุณหมอโบท
คุณหมอ request ได้ด้วย
ก็แบบว่าพี่บอกคุณหมอก็บอกว่าอย่าไปคาดหวังอะไรเยอะ แต่พอผลลัพธ์ออกมามันก็เกินคาด
เกินคาด
เกินคาด
อ๋อคุณหมอแบบพูดแบบ safe safe หน่อยว่าอย่าคาดหวังแต่ผลลัพธ์ออกมาเกินคาด
ค่ะ อย่าคาดหวัง เกินคาด
แล้วแบบ คือพี่คุยกับคุณหมอยังไงบ้างครับแบบเวลาคุณหมอเข้ามาแบบ consult คุณปรึกษาคุณหมออ่ะ
ไม่ทีแรกพี่ก็ปรึกษาพี่ว่าจะเราเฟสเดียวเนาะ
ฮะ
แล้วทีนี้คุณหมอบอกไม่น่าจะ
ไม่น่าจะช่วยต้องสองช่วง
ต้องสองมันน่าจะช่วยต้องสอง ต้องสองช่วง แล้วคุณหมอแกก็เราก็บอกนู่นนี่แกก็บอกอย่าคาดหวังเยอะ
อย่าคาดหวัง
ก็คือบอก
แบบ
ตามจริง
แต่คุณหมอน่ารักเขาบอกให้เราพูดว่าเรา มีปัญหาตรงไหนที่เราไม่ชอบ
อ่าครับ
คุณหมอท่านดีเขา
ครับ
นั่นน่ะ
คุณหมออะไรทำให้ครับ
คุณหมอโบ๊ท
หมอโบ๊ทอ่า
อ๋อคุณหมอโบ๊ทคุณหมอโบ๊ทเขาแบบพูดยังไงบ้างฮะน่ารักไหมเรา
ค่ะ น่ารักมากคุณหมอโบ๊ทบอก
เขาอธิบายโครงหน้าเราไหม
อธิบายมากเราจน
ละเอียด
ละเอียดจนแบบ เรารู้เรานั่นแหละแบบเขาอธิบายเรา จนเรา
เข้าใจ
เข้าใจแล้วเราก็บอกโอเคโอเคโอเค
อืม โอเคเข้าใจแล้วแบบเราก็มั่นใจอยู่แล้ว
แล้วก็มั่นใจหมอคุณหมออยู่แล้ว
แต่อธิบายให้
มั่นใจที่นี่อยู่แล้วทีมแพทย์เขา
อ่า
ดี
ดี
อยู่แล้ว
ก็เลยอธิบายแบบเข้าใจมากกว่าเดิมอีกแล้วเป็นยังไงฮะวางยาสลบไหมหรือยังไงฮะ
ค่ะ วางค่ะ
ก็แบบไม่ต้องใส่ท่อเหรอฮะใส่ท่อไหม
ไม่
ไม่ต้อง
ก็ไม่แบบบางอย่างก็ฉีดเคลิ้ม
เคลิ้มเคลิ้ม
อ๋อฉีดเฉยๆแต่ไม่ได้แบบมีท่อดมยาอะไรไม่มีใช่ไหมฮะที่ใส่ปาก
ก็สรุป ค่ะ
ล้วง
ใส่อะไร
อ๋อไม่มีค่ะ
คอเข้าไป
ไม่มีล้วงคอไม่มีอะไร
ไม่มีค่ะมีแต่ ใส่จมูก
เรียน
ออกซิเจน
ออกซิเจนเย็นๆแค่นั้นเองไม่มีอะไรน่ากลัว
อ๋อ อ๋อ
ปึ๊บพอตื่นขึ้นมาเป็นไงบ้างครับมึนหรืออะไรไหม
อ๋อ
ไม่มึนค่ะ ก็
อืม
ไม่มึนนะคะก็ ก็ปกติก็เดินเข้าไป
เดินลงมากินโจ๊ก
เดินลงมากินโจ๊กเสร็จก็เข้าห้องพัก
อืม
เข้าโรงแรมที่
โรงแรม
จะ
คือไม่ต้องนอนโรงพยาบาล
ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลค่ะ
อืม
ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลเลยค่ะ
โอ้มีคน ทายมาเยอะมากเลยแบบอายุ50 65 60 62 63
อืม
52โอ้เกือบจะทุกตัวเลขแล้วนะครับ
<laughs> จะเกือบทุกตัวเลขเลยเหรอ
เกือบจะทุก
ก็ฝากทายนะครับว่าก่อนทำอายุเท่าไหร่ก่อนทำนี่คือให้ทายอายุจริงก่อนทำอายุเท่าไหร่และหลังทำนี่เหลืออายุเท่าไหร่
ทายมีคลิปนี้มีรางวัลนะครับ
อันนี้ก่อนทำนี่หลังทำสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับอันนี้เป็นเคสดึงหน้า2ช่วงยังไม่ถึง24ชั่วโมง เดี๋ยวคุณพี่เขาก็จะไป เดินออกกำลังกายต่อ
คุณพี่เดินเดิน
นี่ไม่ได้
เดินเดินได้ใช่ไหมฮะชัวร์ๆใช่ไหม
นี่ โอ้ยเดินได้ค่ะคุณหมอ
อันนี้คือไม่ถึง24ชั่วโมง
เดินได้
เดินได้ชิวๆก็เดินปกติ
ชิวๆไปได้ เดินปกติค่ะ
นี่นะครับเดินปกติไม่ถึง24ชั่วโมง อะไรนะ ลงเลยก็ได้ครับ
อ๋อ
อ๋ออันนี้คือเพื่อนเพื่อนรุ่นน้องที่พา
แทนรุ่นน้อง ให้เดินลงบันไดไหม
เดินลงบันไดก็ได้
เดินลงบันไดเลยค่ะ นี่นะครับลูกค้าเขาขอเดินลงบันไดเองนะครับผมไม่ได้ขอนะครับ นี่ เดินได้จริงๆทำมาไม่ถึง24ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยว ช่วยกันเดาอายุพี่เขาหน่อยนะครับว่าพี่เขาอายุเท่าไหร่ ค่อยๆเดินนะครับ
เดินได้
ก็คือพี่มาจากต่างจังหวัด
ค่ะ
แล้วก็ มาพักอยู่โรงแรมข้างหลังใช่ไหมครับ
ค่ะอยู่ข้างหลังค่ะ
ปกติอยู่ที่ไหนอะครับ
ที่อยู่ที่พัทยาค่ะ
อ๋อพัทยา สำหรับคนที่กำลังชมไลฟ์อยู่นะครับก็ กำลังชมอยู่ที่จังหวัดไหนหรือว่าประเทศไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับใครอยู่ที่พัทยาก็ แวะเวียนเจอหน้าของคุณพี่เขาก็ ทักทายกันได้
พี่เขาพี่ชื่ออะไรนะพี่ดีใช่ไหมครับ
ที่ชื่อดีค่ะ
อ๋อพี่ดีพี่ดีใครเจอพี่ดีที่พัทยาก็ทักกันได้นะครับ
ได้
ทักได้ถามได้ว่าพี่เขาเป็นยังไงอะไรยังไงบ้าง
ค่ะ
โอ้ยมีคนทาย65 45ถูกยัง
ยัง
ยังยัง
ยังไม่ถูก
ยังยัง ยังไม่ถูกนะครับ ยังไงต่อไป ที่
ก็เดี๋ยวจะให้เดินไปดูที่พักนะครับว่าใกล้ๆสำหรับคนที่มาจากต่างจังหวัดนะครับก็สามารถที่จะ พักที่นี่ได้นะครับไม่ไกลจากที่คลินิกเลยอยู่ ข้างๆกันเลยนะครับ เดี๋ยว
เดินเดินเลยครับ
จะพาพี่เขาไปส่งนะครับ ข้างหน้า ก็ตอนนี้ก็ทายอายุมาก็ได้ครับ
ทายอายุกันมาได้นะครับอันนี้คือ เคส face-lock 2ช่วงนะครับไม่ถึง24ชั่วโมงนะครับ อันนี้คือรูปก่อนทำพี่เขานะครับ เดี๋ยวมาทายอายุกันนะครับ เดี๋ยวจะเฉลยตอนหลังสุดนะครับตอนจบไลฟ์นะครับเดี๋ยวมีรางวัลให้นะครับสำหรับคนที่ทายถูกอันนี้คือลานจอดรถธีรพรคลินิกนะครับ ว่ามีที่จอดรถกว้างกว้างขวาง และนี่คือเดินมาแป๊บเดียวถึงอันนี้คือโรงแรมใช่ไหมฮะ
ค่ะโรงแรมค่ะ
อ๋อโรงแรมพี่พักอยู่ข้างหลังคลินิก
ที่พักอยู่ข้างหลังคลินิกเลยค่ะ
ครับ
ง่ายสะดวกสบายค่ะ
คืนหนึ่งเท่าไหร่ฮะ
คืนหนึ่ง800
800เนาะ
ค่ะ
ไม่ถึงพัน
อ๋อไม่ถึงพัน
ไม่ถึงพันค่ะ
ก็มันสะดวกตรงที่แบบติดคลินิก
ค่ะ
แล้วก็ติดห้างอะไรฮะ
ติดห้างไอคอนสยาม
อ๋อก็ใครก็เดินมาได้
ค่ะพี่ก็ไปเดิน
อ่า
สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาชมไลฟ์นะครับนี่จะเป็นพี่ดีนะครับ ก่อนนี่เป็นรูปก่อนทำนี่คือหลังทำนะครับยังไม่ถึง
แล้วผมพี่ขอดูหลังทำ
24 ชั่วโมงนี่
<laughs> นี่ดูเทียบไป
ก่อนทำ
ก่อนทำ หลังทำ
หลังทำเทียบกันเลย
ใครที่สังเกตง่ายๆเลยนะครับ ลองแก้มลองน้ำหมากพี่หายไปละ หางตาพี่เชิดขึ้น ที่เชิดชี้เพราะทำมาไม่ถึง
24 ชั่วโมง
อ๋อทำมาไม่ถึง24ชั่วโมงนะครับหนูคนถ่ายมา58 56 55จะครบแล้ว
จะครบแล้วจะครบร้อยแล้ว
<laughs> ดี ไม่มี70 80นะ
ใช่
<laughs> เอาเฉลยดีไหมเฉลยเลยไหม
เฉลยไหม บัตรประชาชนดู
เอาให้ของว่า
<laughs> เอาพี่บอกเลยก็ได้ครับ
พี่บอกดีกว่าฮะ พี่อายุเท่าไหร่ฮะ
พี่อายุ63
63โอ้
วันที่7 63เต็มตอนนี้ย่าง64ไม่กี่วันนี้
อ๋อ อ๋อ
ค่ะพี่ 63
63 ย่าง64
ค่ะ
ก็
พี่เกิด01
อ๋อ01ก็นับ60
ค่ะ
63แล้วกัน
จ้ะ
โอเคฮะ
63ค่ะ
ก็มีคน ทายถูกบ้าง ก็เดี๋ยวแอดมินจะทักไปหานะครับ
อืม
โอเค
เดี๋ยว
โอเค
เดี๋ยวให้ดูกันอีกรอบนะครับอันนี้เป็นก่อนทำนะครับ
ก่อนทำ อันนี้หลังทำไม่ถึง24ชั่วโมงใครไม่เชื่อโชว์แผลนิดนึง
นี่
นี่ตรงนี้ทำ
นี่ไม่ถึง24ชั่วโมง
หลังทำ
จะสังเกตคือร่องแก้มร่องน้ำหมากหาย แล้วก็คอเลยคอคือส่วนพลอยได้
พอได้
นะเดี๋ยวดูคอพี่เขานะครับ
ก็จะเป็นป่องๆนิดนึง
ปองๆนิดนึง อ๋อ
นี่ที่โล่งมีกระจก
พี่ก็ยังลังเลอยู่ว่ามันหายจริงไหม
หายหายหาย แต่พี่ดูเมื่อไหร่ก็หาย
แต่มันตึง
แต่มันตึง
ขึ้นเยอะเลยพี่
ค่ะ พี่มีความสุขมากกับ
มีอะไรที่จะฝากคนดูไหมฮะว่าคนดูผู้ชมอยู่ตอนเนี้ยแบบอยากจะฝากไหมฮะ
อ๋อ ก็ ถ้าอยากจะ มาทำศัลยกรรมที่ไหนอะไรก็ถ้าอยากทำศัลยกรรม ใบหน้าเราหรืออะไรเนี่ยอย่าลืมธีรพรคลินิก
อืมก็คือ
เขาดีแล้วก็เขา คือปลอดภัยนะคะ
ปลอดภัย
ปลอดภัย
ปลอดภัยแน่นอน
ปลอดภัยแน่นอน
แล้วก็ผลลัพธ์
ผลลัพธ์
สวย
สวยแล้วก็คุณหมอเขาก็ใจดีนะคะ
อืมคุณพี่
เขา take care แล้วทุกๆอย่าง take care ดีหมดค่ะ
อ๋อ take care ดีหมดพนักงานอะไรต้อนรับดีหมด
ค่ะ พนักงานต้อนรับดีหมด
บริการ
ใช่
อ่า
ดีหมด
โบะมีคน ไม่อยากเชื่อเลยอายุ
จริงๆ
63
เอาบัตรประชาชน
โอ้ยเดี๋ยวพี่มันมีข้อมูลอยู่ ปีเดียวกันเลยเกิดปี01ฮะอ่า
เหรอคะ
โอเคนะครับ
นี่คนพิมพ์บอกโห63พอทำแล้วเหลืออายุ40เลยนี่นี่ผมให้อ่าน
โอเค เหรอ
ใช่ไหม นี่
อ่า
นี่ขนาดพี่ไม่ได้แต่งหน้านะคะ
โอ้นี่อันนี้
อันนี้ไม่ได้แต่งหน้าด้วย
หน้าสดๆเลยนะยังไม่ได้แต่งหน้าเลย
หน้าสดด้วย โอ้ แล้วใครแบบ
พี่ทาแค่ปากนิดเดียว
อ๋อเติมปากนิดเดียวนี่คือ
เติมปากนิดเดียวเนี่ยคือ
แต่งหน้าแต่งหน้าแค่ปากนิดนึง
ค่ะก็คือแบบมันหลังผ่าตัดเนาะเราก็ยังไม่ได้ล้างหน้าอะไรเราเช็ดเรายังไม่ได้ใส่อะไรไม่ได้ทาแป้งทาอะไรนี่หน้าสดนะคะเนี่ย
อืม
ไม่ได้ไม่ได้
อืม
ไม่ได้
อ่า ตอนนี้พี่รู้สึกยังไงแบบอาการอะไรยังไง
ก็ตอนนี้มันก็รู้สึกการดีมันไม่เจ็บปวดมากแล้วค่ะ
ไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวด
ค่ะ
อ๋อ โอเค
มันดีแล้วค่ะ
อ่ะ เรียบร้อย
โอเคครับสวัสดีครับ
โอเคค่ะ จ้
คร
อ่า
า
ับ
อายุ
สวัสดี
อายุ63จริงๆใช่ไหมฮะ
จริงค่ะ จริง
<laughs>
โอเค
โอเคมีแต่คน
ค่ะ
โอเคขออนุญาตจบไลฟ์นะครับอ่าน
สวัสดีค่
คร
สวัสดีครับเทีย
ะ
ับ
บสุดท้ายก่อนทำหลังทำ อ่าโอเคครับ
ขอบคุณครับ